กรณีแบบเนี้ย
อันนี้คือนี่เด้อค่ะ คลิปวิดีโอสั่งจากตรงนี้ แต่ต้องผ่านตามหน้าร้านที่เราปักนี่เด้อพี่น้องตามนี้เด้อเพราะว่าถ้าผ่านอื่นเราบ่รับว่าซั่นมา แต่นี่ค่ะ ถ้าอยากสั่งของตามนี้เลยเด้อพี่น้อง ตาม ป้ายนี่ค่ะ
ตาม ทางช่องทาง TikTok เลยค่ะ
นี่นี่นี่ก็คือนี่แหละเนาะป้ายที่ข่อยถ่ายนี่เนาะเออนี่นี่
จ้าตามช่องทาง TikTok ไร่สุชาลี
ถ้าใครอยากสั่งเด้อค่ะ เด้อเนาะสั่งอะไรแบบที่ว่านี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะ
เพราะว่าจะ ทางร้านมิจฉาชีพหลายนะคะเนาะ
ค่ะ <coughs> เป็นมันนะคะเพิ่นขายของออนไลน์นะคะ นี่ สั่งได้นะคะ นี่
เป็นมันญี่ปุ่นนะคะ
นี่เรากำลังแพ็คเนาะโอ้ยอันนี้กล่องใหญ่จากกิโลนี่
อันนี้เป็น 20 โลค่ะ อันนี้เขา
อันนี้20โลเด้อพี่น้อง
สั่งมันพันมันพร้าวกล่องละ20 โล2กล่องนะคะเนาะลูกค้าสั่งไปปลูกนะคะ
อันนี้คือเว้าให้เข้าใจกันเนาะอันนี้เขาเพิ่นเฮ็ดจังซี่โดนแล้วพี่น้องนี่
จ้ะ ทำผ่านทาง TikTok นะคะแต่ว่าช่องทางอื่นไม่ได้ส่งนะคะ
นี่
ช่องทาง Facebook หรืออะไรก็ช่างนะคะ ไม่ได้ส่งเลยนะคะ ไม่ได้ทำนะคะ
คือผ่านหน้านี่แหละ ตรงคลิป ลงให้เบิ่งนี่เนาะคือว่า
ทาง TikTok ช่องทางเดียวนะคะ
เออแล้วก็หน้าร้านเราโดยตรงนะ
ใช่ใช่แล้วก็ถ้าเกิดใครผ่านทางมาก็แวะหน้าร้านได้เลยค่ะ
เออ นี่คือการ เสนอให้รู้ว่า
จ้าให้ลูกค้าเข้าใจนะคะ
เข้าใจเนาะค่ะเนาะว่าสั่งแบบไหนก็นั่นแหละค่ะ
เพราะว่า จ้า
ป้ายนั่นแหละตามป้าย
เนี่ยอันนี้จะเป็นออเดอร์ไอ้พันมันนะคะ
เข้ามา
พันมันพร้าวที่ลูกค้าจะนำไปปลูกนะคะเนาะ
บ่ได้ผ่านข่อยเด้อพี่น้อง อันนี้คือถ่ายให้เห็นแล้วเนาะ
คือพี่เขามารีวิวให้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่เขาด้วยนะคะเนาะ
เพราะว่าเห็นมีคอมเมนต์มาถามว่าสั่งทางไหนได้บ้าง เขาก็เลยเฮ็ดให้เบิ่งเราก็มาให้ฮู้เนาะว่าการขายของออนไลน์ข่อยรีวิวให้เราซื่อๆบ่ได้มีส่วนได้หยังกับเราแต่ว่าได้มิตรภาพเนาะ
แม่นค่ะ
เออ นี่แหละค่ะ
ให้มิตรภาพที่ดีต่อกันเนาะ
ตามนี้เลยเด้อพี่น้อง ถ้าจะสั่งคือเข้าไปในนี่เลย เข้าไปในเพจในไอ้นี่ของเพิ่นเลยเด้อนี่
เข้าไปในเพจช่องทาง
นี่ค่ะ
TikTok ช่องทางเดียวค่ะ
นี่ค่ะ
เพราะว่าขายอยู่ช่องทางนี้อย่างเดียวเลย
เพิ่นที่ขายใน TikTok ว่าซั่นอันนี้ขออนุญาตเว้าเนาะ
ค่ะ
เราเล่นอย่างอื่นบ่เป็นอันนี้คือแพ็คพร้อมส่งแล้วนี่พี่น้องรอให้เคอรี่มารับนี่พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดนี่มาบ่แม่นเพิ่นเพิ่งเฮ็ดเด้อเพิ่นเฮ็ดมาหลายสิบปีแล้วพี่น้อง นี่ อันนี้คือรอส่งอีกล็อตหนึ่งเลยนี่ นี่แล้วเราก็กำลังแพ็คอยู่นั่นอีก สั่งตามนี้เลยเด้อพี่น้องบ่ได้มาผ่านข่อยเด้อนี่ดูวนไปแล้วก็ดูนี่แหละค่ะ สั่งหน้าร้านของเจ้าของเพิ่นเลยเด้อบ่ได้ผ่านข่อยเด้อ
ญาตพูดเนาะ
ขออนุญาตพูด
เพราะว่า
เพราะว่ามันเป็นการ
มันเป็นหน้าที่ของเขามันเป็นหน้าเป็นอาชีพของเขาเนาะ
แม่นค่ะเฮาบ่ได้เฮ็ดความเสียหายหยังเนาะค่ะเนาะ
ใช่
เฮาแค่ว่ามิตรภาพเนาะที่อยากให้ฮู้อยากให้เห็นว่าการทำมาหากินคือสร้างรายได้ได้เนาะ
แม่น
โดยที่ดูแลลูกค้าไปด้วยเนาะ
คือแม่ค้าจะดูแลลูกค้าหลังการขายทุกออเดอร์เด้อค่ะ บางเทื่อลูกค้าก็บ่เข้าใจเนาะ ว่าแม่ค้าจะดูแลลูกค้าหลังการขายไหมอะไรอย่างเงี้ย คือเรารับผิดชอบหลังการขายถ้าของเสียหายนะคะเนาะ
แต่ต้องให้เห็นต้องรู้ความชัดเจน
ไม่ใช่บอกแค่คำพูดอย่างเดียว ถ้าเราไม่เห็นคลิปเห็นอะไร เราก็รับผิดชอบให้ไม่ได้
แม่น อันนี้ต้องเข้าใจเด้อค่ะ แม่ค้าเพิ่นบ่ได้เพิ่งขายเด้อค่ะ เพิ่นเฮ็ดมาหลายสิบปีแล้วนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณหลายๆ เนาะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ ขอบคุณ
จ้า ค่ะ